ครับก็สวัสดีฮะ วันนี้เดี๋ยวมีเรื่องมาเล่าให้ฟังนะครับ แต่ก่อนไปเล่าเรื่องนะครับ ให้ดูช่องทางการติดต่อก่อน อันนี้คือช่องทางการติดต่อนะครับใครที่สนใจจะสมัครเรียนหรือจะติดตามผลงานอะไรก็ฝากไว้ที่เพจนี้เลยนะครับนะแล้วก็ผมมีคอร์สสอนออนไลน์วันที่ 10 เมษายนนี้นะครับ ใครจะสมัครก็รีบสมัครนะครับ สมัครได้ถึงวันที่ 10 ก่อนเที่ยงนะครับ ก็อีกประมาณ2 วันนะครับ มาดูเรื่องที่จะเล่าให้ฟังนะครับ อันนี้ก็ เป็นเรื่องของ การยินดีด้วยกับลูกศิษย์ที่เรียนไปนะครับ ก็ยกมาสักเคสหนึ่งแล้วกันนะครับ จริงๆก็มีเคสยิบย่อยอีกเยอะนะครับ แต่ก็เอาอันนี้หลักๆมาแสดงประมาณนี้ก็พอนะครับ อันนี้ ชื่อคุณกิ่งนะครับ ชื่อคุณกิ่ง คุณกิ่งเนี่ยเรียนออนไลน์ไปตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายนในปีที่แล้วนะครับแล้วก็มีการทำกำไรนะครับ ก็เลยเอามาเล่าสู่ผมฟัง ผมก็เลยขออนุญาตมาเผยแพร่ต่อนะครับ คุณกิ่งเนี่ยจะส่งภาพมานี่คือยอดเงินฝากนะครับ ทั้งหมดที่เคยเทรดมานะครับ แล้วก็นี่คือยอดกำไรที่เคยเทรดได้ อันนี้ยอดเงินถอนนะครับนะเผื่อใครที่ดูแล้วยังสับสนว่าดูยังไงว่าได้กำไรหรือขาดทุนนะครับ คุณกิ่งก็ทักมานะครับ ก็ปรึกษากันในกลุ่มนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของออเดอร์การเทรดนะครับ แล้วก็ส่งภาพมาให้ดูนะครับ ผมก็นึกว่าเป็นคุณนาวภาค2นะ ทีนี้เขาก็อธิบายว่าวันนี้ผมพอแล้วครับพรุ่งนี้หยุดเทรดเกินเป้าไปเยอะเลยนะครับ ซึ่งการเทรดอย่างนี้เป็นการออกออเดอร์ที่ค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะครับ ซึ่งผมแนะนำไหมก็ไม่ค่อยจะแนะนำสักเท่าไหร่ ผมก็เลยแนะนำไปแบบนี้ว่า เมื่อเราได้กำไรจากการเทรดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะครับ ได้กำไรจากการเทรดแล้วเนี่ยนะครับ เราควรจะแบ่งเงินหลายๆกองนะครับ ยกตัวอย่างเช่น กองนี้เอาไว้เป็นค่าใช้จ่ายในเดือนนี้หรืออีก2เดือนข้างหน้า กองนี้นะครับเอาไว้ลงทุนต่อ แล้วกองนี้เอาไว้พัฒนาต่อยอดในธุรกิจอื่นๆนะครับ ลักษณะการแบ่งยอดเงินไว้เพื่ออะไรนะครับ คือเราควรจะแบ่งเอาไว้เผื่อเราเทรดเสียคืนล่ะนะครับ เวลาเราเสียคืนเนี่ยมันไม่ได้เสียแค่กลับไป100เหรียญแน่นอนนะครับ เพราะเราเคยได้มาหลักหมื่นเหรียญอย่างเงี้ยนะครับ เวลาเราเสียกลับไปเราก็จะเสียหลักหมื่นคืนได้เช่นกัน ฉะนั้นถ้าเราไม่นำเงินนั้นไปใช้อย่างอื่น หรือไปทำธุรกิจอื่น หรือไปใช้จ่ายด้านอื่นเนี่ย ก็มีโอกาสนะครับที่เราจะเสียคืนให้กับโบรกเกอร์หรือเสียคืนให้กับ IQ Option นะครับ อันนี้ก็คือข้อแนะนำจากผมนะครับ ก็ประชาสัมพันธ์บอกทุกคนเลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะเทรดนานแค่ไหนนะครับ หรือปั้นได้เยอะแค่ไหนเนี่ยนะครับ เมื่อมีกำไรแล้วเราควรจะแบ่งสัดส่วนของเงินออกเป็นกองๆนะครับเพื่อ safety นะครับ การขาดทุนกลับให้กับโบรกเกอร์หรือกลับให้ IQ นะครับ นะฮะผมก็เลย อยากจะขอ confirm คุณกิ่งนะครับเผื่อผมเอามาโฆษณาหรือเอามาแนะนำเผยแพร่ต่อเนี่ย คนอื่นก็จะมองว่า มันเป็นภาพตัดต่อหรือเปล่านะครับ ผมก็เลย ไปขอ ลักษณะของประวัติการเทรดของเขามาให้ดูนะครับ นี่คือประวัติการเทรดขออนุญาตเซ็นเซอร์หน้าเขาไว้หน่อยนะครับนะก็คือเขาเทรดแบบดิจิตอลนะครับนี่คือยอด equity ทั้งหมดคือยอดจำนวนที่ออกออเดอร์ออกไป จากที่ผมดูแล้วก็น่าจะเป็นยอดที่ค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับในการออกนะครับคือ equity เนี่ยก็มาจากการออกไป10ดอลลาร์ได้กำไรมาบ้างได้มา9ก็เป็น19ละอย่างเงี้ย ออกไปอีก9ได้มาอีก8อย่างเงี้ยก็รวมกันไปครับการออกการได้กำไรกลับมาเนี่ยมันเป็น equity ทั้งหมด ในการ เทรดนะครับ แต่ตรงนี้สำคัญตรงนี้คือยอดกำไรสุทธินะครับเนี่ยคุณ กิ่งเขาเทรดมาช่วง1ถึงวันที่ตั้งแต่เดือน1นะครับวันที่1ของเดือนมกรานะจนถึงวันที่13ของเดือนกุมภานะครับก็คือระยะเวลาการเทรดประมาณ1เดือนนะครับก็กำไรยอดนี้นะครับแต่ผมเนี่ยไม่ได้นำเรื่องราวนี้มาเล่านะครับจริงๆจะเล่าตั้งแต่ช่วง มีนาละแต่ไม่ค่อยว่างเลยนะครับ แล้วก็ลืมไปด้วยนะเพิ่งนึกได้เอามาเล่าให้ฟังนะครับ ก็ทุกวันนี้คุณกิ่งก็ยังเทรดอยู่นะครับนะอันนี้คือกำไรที่เขาทำได้สูงสุดในช่วง มกราถึงกุมภานะครับก็ถือว่าเยอะกว่าผมอีก <laughs> นะครับต้องยอมรับนะว่าเยอะกว่าผมอีกผมยังอยู่แค่หลักหมื่นอยู่เลยนะครับหลักหมื่นเหรียญต้นๆอยู่เลยนะในเดือนหนึ่งหรือ2เดือนเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้แต่คุณกิ่งก็ถือว่าออเดอร์ใหญ่นะครับถ้าคุณกิ่งได้ดูคลิปนี้ผมก็ยังคงแนะนำเหมือนที่คุยเอาไว้ว่าให้ลดกำลังการเทรดลงหน่อยนะครับ drop ลงมาเหลือสัก 1,000 เหรียญ 2,000 เหรียญก็ยังดีนะครับเอากำไรแค่วันละ 400-500 ก่อน basic พื้นๆก่อนนะครับแล้วเอายอดที่ได้เกินมาเนี่ยไปทำอย่างอื่นดีกว่านะครับ นี่คือออเดอร์ที่การเทรดนะครับถ้ามองไม่ออกว่าออเดอร์นี้ออกอะไรยังไงเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับ นะอันนี้จะเป็น ในเงื่อนไขของ Upgrade Area นะครับแต่ออเดอร์นี้อาจจะไม่ได้ perfect ที่สุดนะครับยังมีความผิดพลาดอยู่นะครับก็ยังไม่ดีที่สุดนะครับแต่ถ้าดีที่สุดคือตำแหน่งตรงนี้นะครับนะแต่อาจจะด้วยความที่ timing ในการเทรดของเรานะครับมันบีบก็เลยให้ต้องจำเป็นออเดอร์ตรงนี้นะครับแต่ด้วยยอดเงินเนี่ยผมก็ไม่ค่อยเห็นด้วยกับออเดอร์นี้สักเท่าไหร่นะครับนะรหัสนี้ก็จะเป็นรหัส02อยู่ประมาณ70นะครับหรือ60ประมาณนี้นะครับ อันนี้นะครับ จริงๆแล้วเรามีตำแหน่งออเดอร์ที่ถูกต้องนะครับ สำหรับคนเรียน Upgrade Area เนี่ยจะทราบดีนะครับนะมันมีตัวหนึ่งที่ค้ำราคานี้ไว้อยู่นะครับเขาบอกว่ารหัสนี้คือ95นะครับคือ95ฉะนั้นรหัสนี้คือ0395เป็นผมก็ถือว่าอยากจะกดเหมือนกันนะครับ อันนี้คือขนาดของออเดอร์นะครับก็ถือว่าใหญ่พอสมควรนะครับกดไปประมาณ 2,891 นะครับก็ได้ประมาณ 2,800 นะออเดอร์นี้ก็เป็นออเดอร์ที่ค่อนข้างใหญ่นิดหนึ่งนะครับนี่คือตัวอย่างออเดอร์นะครับรหัสนี้คือ0395นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันฮะนะคล้ายๆกันแต่นี่จะเป็นรหัส0295นะครับนะก็กดในจำนวนที่สูงพอสมควรนะครับนะ อันนี้ ตำแหน่งนี้ถือว่าตำแหน่งนี้เข้าเป้าในจุดที่คาดการด้วยนะครับนะเผื่อคนที่เรียนแล้วยังสับสนอยู่นะครับก็แนะนำเอาไว้นะอันนี้เป็นเคสตัวอย่างนะครับในการเทรด ออเดอร์นี้ perfect หมดทุกอย่างนะครับแต่รหัสน่าจะเป็น03น่าจะดีกว่านี้นะครับแต่02ก็ออกได้เช่นกันนะครับแถมตอนจบก็อยู่ในตำแหน่งที่เข้าเป้าพอดีเป๊ะๆนะครับอันนี้ถือว่าสวยงามนะครับออเดอร์นี้เห็นด้วยการออกออเดอร์อย่างยิ่งนะครับ อันนี้ก็เช่นกันนะครับอันนี้ก็เป็นรหัส0295เหมือนกัน แต่ราคาควรจะลงมาต่ำกว่านี้ควรจะจบประมาณตรงเมาส์นะครับนะก็ถือว่าจะเป็นจุดจบที่สวยงามนะครับแต่อันนี้กดปุ๊บนะครับกราฟลงก่อนนี้ Upgrade Area บอกว่าจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับมันเกิดอาการ หวาดเสียวได้นะครับถือว่าการออกออเดอร์ตรงนี้ถือว่าสวยนะครับแต่ไม่สวยตรงที่ว่ากราฟลงมาก่อนนะครับเป็นผมผมก็กดเช่นเดียวกันออเดอร์นี้ก็เห็นด้วยเหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นรหัส03นะครับอยู่ประมาณ ให้ประมาณ90แล้วกันนะครับให้ประมาณ90นะครับ0390นี่คือรหัสออเดอร์ของเรานะครับก็ถือว่าออกออเดอร์ในตำแหน่งที่ถือว่าสวยมากๆนะครับแล้วการกดออเดอร์นะครับ ถ้ามันดีมากๆเนี่ยนะครับอย่างผมชอบเนี่ยคือกดลงก็คือลงอย่างเดียวห้ามขึ้นนะลักษณะประมาณนี้ก็ถือว่าสวยงามนะครับแล้วก็รหัส03นะครับเป็นรหัสที่เราค่อนข้างที่จะไว้ใจได้พอสมควรนะครับก็เป็น0390ออเดอร์นี้ก็เห็นด้วยแต่จุดจบที่คาดการณ์นี่ไม่แน่ใจว่าเป๊ะหรือเปล่านะครับแต่ผมมองว่าอาจจะต้องต่ำกว่านี้สักหน่อยหนึ่งประมาณนี้ครับถือว่าเป๊ะมากๆก็คือมันลงมาช้าหน่อยประมาณสัก2วิ นะครับถ้าลงมาเร็วกว่านี้ก็จะรอกว่านี้นะครับอันนี้ก็เห็นด้วยเป็นผมผมก็กดออเดอร์ all in นี่เหมือนกันนะครับแต่ ก็เห็นออเดอร์ออกมาเป็นหลักพันเหรียญนี่ก็อยากจะเตือนไว้หน่อยนะครับนะ <laughs> ใจอาจจะเต้นแรงหน่อยนะครับ โอเคอันนี้คือการออกออเดอร์นะครับเมื่อก่อนผมก็เทรดประมาณนี้นะครับแต่ว่าด้วยความเสี่ยงของตลาดนะครับเมื่อเราได้กำไรพอตัวละถ้าเรายังเทรดเยอะอยู่นะครับเราอาจจะเกิดโอกาสล้างพอร์ตได้สูงเราเรียกว่าอัตราความเสี่ยงมันใกล้กันเกินไปนะครับเราควรจะถ่างอัตราความเสี่ยงให้มันมีระยะที่ไกลกว่านี้นะครับเพื่อให้การทำกำไรอยู่รอดในระยะยาวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรหัส02นะครับอยู่02อยู่ประมาณ80นะครับ0280นะครับนะถ้าใครตาดีก็จะเห็นนะว่าเป็น80นะครับอันนี้ใบให้แล้วกันนะครับนะอันนี้ออเดอร์นี้ก็เป็น0280นะครับแล้วก็ด้วยตำแหน่งของราคาก็ถือว่าโอเคนะครับลักษณะของ XY ก็สวยนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับ และจุดจบที่คาดการเป๊ะมากๆออเดอร์นี้ไม่ขาดไม่เกินครับนะผมลองวิเคราะห์ดูแล้วแล้วผมลองใช้หลักการวิเคราะห์ในการหาจุดชี้เป้าของเราเรียบร้อยแล้วนะครับออเดอร์นี้ถือว่าเป็นตำแหน่งที่สวยนะครับอันนี้เป็นออเดอร์ตัวอย่างหนึ่งที่แนะนำนะครับสำหรับคนที่กำลังฝึกฝนอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตำแหน่งนะครับ โดยรหัส 0290 เหมือนกันนะครับจุดชี้เป้านี้อาจ จะยังไม่ใช่นะครับอาจจะต้องสูงกว่านี้สักหน่อยนะครับนะแต่ว่าถือเป็นตำแหน่งที่สวยนะครับ x y ก็สวยมากๆนะครับนะการกดก็คือกดขึ้นมันก็ขึ้นอย่างเดียวนะครับในตำแหน่งที่เราคาดการณ์กันเอาไว้อันนี้ก็เป็นผมก็กดเหมือนกันนะครับเผลอๆผม all in ด้วยออเดอร์แบบนี้นะครับ ก็เป็นตัวเยอะด้วยตัวอย่างที่ตรงใจเหมือนกันนะครับ อันนี้อาจจะไม่ตรงใจสักเท่าไหร่นะครับอันนี้เป็นรหัส03นะครับ03แล้วก็รหัสที่ได้เนี่ยมันอยู่ประมาณ75นะครับ75นะหรืออาจจะมอง80เหลี่ยมๆก็แล้วแต่แต่ผมมองประมาณ75แล้วกัน นะครับก็ถือว่าเรื่องนี้อาจจะมีโอกาสลากอยู่พอสมควรนะครับผมก็อาจจะยังไม่ค่อยเห็นด้วยสักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเต็ม10ก็ให้สัก8ละกันนะครับให้สัก8คะแนน ถือว่าพอไปได้อยู่นะครับนี่ก็คือ ยกออเดอร์ตัวอย่างมาให้ดูประมาณนี้แล้วกันจริงๆมีเยอะกว่านี้นะครับผมเซฟมาเดี๋ยวมันจะยาวนะครับคลิปมันจะยาวนะครับ นะก็จะเล่าให้ฟังว่าที่เอามาเสนอเนี่ยคือ1ด้วยความภูมิใจของผู้สอนนะครับเห็นลูกศิษย์ทำได้ก็แน่นอนครับก็อยากเอามาทิปอยากเอามาโชว์เป็นธรรมดานะครับนะแล้วก็ยังมีอีกหลายคนนะครับที่ยังเข้าผิดๆอยู่นะครับก็อยากให้ปรับปรุงนะครับอยากให้ปรับปรุงแล้วก็ใครที่ขาดการซ้อมนะครับ ก็อยากให้เอาแรงบันดาลใจในการเอาเรื่องเป็นตัวอย่างนะครับ จริงๆเราทำได้ครับแต่อย่างที่บอกในวงการนี้มันไม่ได้ที่ทุกคนจะนิสัยเหมือนกันความคิดเหมือนกันการปฏิบัติเหมือนกันนะครับมันทำให้เกิดข้อแตกต่างว่าทำไมคนนั้นทำได้ทั้งที่ก็เรียนเหมือนกันเราก็รู้เหมือนกันทำไมฉันทำไม่ได้เหมือนเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะมันยังมีหลายๆอย่างที่แต่ละคนแตกต่างกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินทุนเรื่องของการฝึกนะครับเรื่องของความเข้าใจนะครับเรื่องของโอกาสนะครับฉะนั้นเราจะมาเทียบเหมือนกันไม่ได้เรารู้สิ่งเดียวกันก็จริงแต่ตอนปฏิบัติเราได้คนละเรื่องออกมานะครับอันนี้เราจะเปรียบเทียบกันไม่ได้นะครับแต่ไม่ใช่ว่าเราจะทำกำไรให้คล้ายๆกันไม่ได้นะครับมันก็ต้อง จูนนะครับความรู้ให้คล้ายๆกับคนที่เขาสำเร็จนะครับซึ่งอย่างผมเองก็แนะนำไปแล้วนะครับว่าเราควรจะฝึกอย่างไรนะครับเราควรจะเข้าใจตลาดแบบไหนนะครับแต่ส่วนใหญ่ที่ผมเจอนะครับก็ยังพยายามจะบอกอยู่นะครับในทุกๆวันว่าตลาดนี้ไม่ควรเทรดแต่หลายๆคนก็ยังไปฝืนเทรดนะครับพอเวลาเสียมาก็บอกว่าไม่เป็นไรครับผมยอมรับได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับสิ่งเนี้ยผมไม่อยากให้มันเกิดขึ้นนะครับเราต้องบอกว่าไม่มันยากผมเข้าเพราะผมจำเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจำเป็นจริงแต่ถ้ามันทำบ่อยๆเนี่ยมันจะเกิดเป็นการติดนิสัยจากการเทรดเรื่องนี้นะครับทำให้เราอยากเทรดทุกวันอาการคันมือก็จะเกิดบ่อยๆ นะครับฉะนั้นเวลาเราเข้าไปเทรดปุ๊บเนี่ยมันเลยไม่แปลกที่บางวันได้บางวันเสียบางวันได้บางวันเสีย ทั้งนั้นที่เราก็รู้ว่าวันนี้เราควรจะเบรกก่อนนะครับ แต่เข้าใจครับด้วยความร้อนนะครับรุ่มร้อนในตัวเรานะครับ เงินมันต้องมาสำคัญก่อนเราก็ต้องอยากเทรดอยู่แล้วนะแต่ถ้าเราจัดการปัญหาตรงนี้ได้เมื่อไหร่นะครับ เราลองวางแผนซิว่าสิ่งนี้เราทำแล้วเราชนะบ่อยๆ เราทำแบบนี้เราแพ้บ่อยๆ เราวางแผนซิว่าเราจะดำเนินการ ต่อยังไงนะครับ เราเก็บสถิติหรือยังนะครับ ผมเป็นผู้สอนเนี่ยผมก็ได้แค่ guideline อย่างเดียวครับ ผมไม่สามารถไปนั่งทำสถิติมานั่งกดขี่จับมือทำทุกวันได้นะครับ เราอยู่คนละที่นะครับ ผมก็สอนเฉพาะในสิ่งที่ผมคิดว่ามันต้องจำเป็นต้องมีในการเทรดเท่านั้นเองนะครับ ผมไม่ได้เป็นคนที่จะต้องไปนั่งจับมือคลิกทุกวันทุกออเดอร์นะครับ ฉะนั้นเราควรจะเอาเรื่องตรงนี้ไปต่อยอดให้กับตัวเราเองนะครับ ฉะนั้นสรุปแล้วความรู้ที่ได้นะครับ มันยังไม่เพียงพอในการเทรดแน่นอน มันต้องสร้างประสบการณ์ สร้างความเคยชิน สร้างนิสัยในการเทรดให้เราก่อนนะครับ ถึงจะอยู่กับมันได้นะอ่ะวันนี้ผมก็ มีเรื่องมาแนะนำมาเล่าให้สู่กันฟังประมาณนี้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนยังมีกำลังใจในการเทรดอยู่นะครับนะแล้วก็ ในเรื่องของคุณถามมาว่า แล้วผมเทรดไปเนี่ย ผมจะอยู่กับ IQ ไปได้นานไหมนะครับ ผมจะอยู่กับ IQ ไปตลอดชีวิตได้ไหม คือมันไม่มีอะไรแน่นอนครับนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโบรกเกอร์มันจะอยู่ได้นานไหม ตลาด Forex เขาจะยังให้เทรดในไทยหรือเปล่า ถูกกฎหมายต่อไปหรือเปล่า หรือผิดกฎหมายไหม อะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่สามารถ confirm ได้ครับ เราก็ต้องอยู่ในสภาพต่อไปนะครับ อย่างผมเทรดเนี่ยผมก็เทรดเพราะว่าผมทำกำไรกับมันได้ ผมก็ทำต่อนะครับ ในเรื่องของการปฏิบัติเรายังอยู่ได้เราก็อยู่ต่อไปนะครับ มันไม่มีใครไปคาดการณ์อนาคตได้นะครับ ฉะนั้นวันหนึ่งสมมติเอาแย่ๆเลย เขาบอกว่าห้ามเทรด Forex ในประเทศไทยทำอะไรต่อนะครับผมก็มีตลาดของผมสำรองนะครับ ผมก็หาทางสำรองไว้อยู่แล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นตลาดคริปโตนะครับ อะไรพวกเนี้ยนะ คือเราต้องมีแผนสำรองให้ก่อนนะครับ ถ้าถามคำถามนี้ผมตอบไปได้ แต่ถามว่าที่อยู่มากับ IQ Option มากี่ปีแล้ว ผมก็บอกว่า4-5 ปีแล้วนะครับ ก็ถือว่า ขอบคุณเขาที่ยังได้ให้กำไรผมอยู่นะครับนะฉะนั้นถ้าถามผมเนี่ย ผมไม่ใช่เจ้าของโบรกเกอร์ <laughs> ผมตอบไม่ได้นะครับนะ ผมก็ต้องหาทางสำรองไว้อยู่นะครับ ฉะนั้น อันนี้คือตัวอย่างนะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมอยู่มาก็นำมาเล่าให้ฟังได้เท่านี้นะครับนะ อันนี้ก็แนะนำเอาไว้นะครับ เผื่อใครมีแรงบันดาลใจในการที่จะเข้าไปเทรดต่อนะครับ ตลาดนะครับ มันไม่ได้รักทุกวันนะครับ ฝากเอาไว้นะ แล้วก็อย่าคิดว่าเราจะได้กำไรกับมันทุกวันเช่นเดียวกันนะ จงหาวันที่เรารู้สึกว่าเราสู้ได้ให้เจอ แล้วเราก็จะสู้เฉพาะในวันที่เราสู้ได้เท่านั้นก็พอนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ สวัสดีครับ